มีคนมากราบมาไหว้มาสักการะมาบูชา จนกว่าอิฐหินปูนทรายนี้จะแตกสลายไปเป็นดินเหมือนเดิมนั้น บุญของเราจะเกิดทุกวินาทีที่เราได้สร้างพระองค์นี้และประกาศไว้ในพระศาสนานะคะ ดังนั้นถ้าท่านใดต้องการที่จะร่วมในการมีส่วนในการสร้างพระพุทธรูปนี้ก็อย่าช้าทีนะ ท่านสามารถที่จะเข้าไปปักนะ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ประกาศให้เทพยดารับรู้ว่าท่านก็มาขอร่วมในการอนุโมทนา มาขอร่วมในการสร้างพระพุทธรูปนะ พระพุทธมงคลนิติกุลวงศ์ทวี หรือหลวงพ่อช่วย ซึ่งได้ข่าวว่าขณะดำเนินการสร้างนี้ก็มีคนถูกหวยรวยเบอร์ไปเกือบประมาณ 4-5 งวด แปลว่าก่อนที่เราจะสร้างนี้ก็มีเทวดามารักษาแล้ว มาดูแล
เอา แล้วมันเกี่ยวอะไร เรียกอะไรก็ไม่ได้
และวันนี้ก็ได้สำเร็จเป็นปฏิมากรอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะ เมื่อเราได้เป็นเจ้าภาพ เราได้เป็นเจ้าของแล้ว เราก็เหมือนจะทำอะไรก็จะมีความสัมฤทธิ์ มีความสำเร็จนะ ดังที่เราตั้งใจเช่นเดียวกัน บัดนี้นะ เป็นเวลา